ครับวันนี้ก็จะมาเล่านิทานธรรมะเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับ ชื่อเรื่องว่า กาหลงซากนะครับ เรื่องราวของกาหลงซาก จะเป็นอย่างไร และจะให้มุมมองแง่คิดกับเรายังไง เดี๋ยวมาติดตาม รับชมรับฟังกันครับ นานมาแล้วมีซากช้างตายนะครับเน่าแล้วก็ลอย ไปตามกระแสน้ำ พอดีมีกาตัวหนึ่งมาพบเข้าก็ดีอกดีใจ ได้คิดว่าตัวเอง เป็นผู้โชคดี จะได้มีอาหารกินฟรีๆนะครับไปอีกนาน โดยไม่ต้องออกแรงอะไรเลย ก็ได้บินมาจับที่ ซากช้างนั้นนะครับแล้วก็ จิกกินเนื้อช้างที่เน่าเปื่อย กินอิ่มแล้วก็หลับนอนอยู่บนซากช้างนั่นแหละครับ ตื่นขึ้นมาก็กินอีกนอนนอนกิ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 นนอนนอนอยู่ กับซากช้างนั้นอย่างมีความสุข พอนานวันเข้านะครับกระแสน้ำก็พัดพาเอา ซากช้างตัวนั้น ห่างจากฝั่งไปมุ่งหน้าสู่ทะเล ซากช้างก็ลอยไกลฝั่งออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนถึงที่สุดแล้วก็ ถึงกลางมหาสมุทรใหญ่ พอซากช้าง ตัวนี้ที่มัน เปื่อยมันเน่านะครับเนื้อหนังมังสาก็เกือบจะหมดเหลืออยู่แต่ ซี่โครงก็พากาตัวนี้ไปไกลเกินไปมากแล้วนะครับ กาก็มองไม่เห็นฝั่งอีกเลย กาตัวนี้ก็พยายาม จะบินกลับเข้าฝั่ง จะมีความภาคเพียรพยายามอย่างไรนะครับก็ ไม่สามารถที่จะบินข้ามจากมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลได้ บินวนเวียนไปมา หลงทางมองหาฝั่งไม่เจอ จนที่สุดที่สุดท้ายก็หมดแรงตกลงมาจม น้ำตายในที่สุดกาตัวนี้ตายเพราะหลงซากนะครับเพราะประมาทมัวเมา ตอนกิน ซากช้างเน่าใหม่ๆ ก็อยู่ริมฝั่งมหาสมุทรใหญ่ ด้วยความเพลิดเพลินนะครับ กระแสน้ำก็พัดพา เอาซากช้างนั้นนะครับไหลออกสู่ทะเล ห่างไกลฝั่งไปเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดก็จน มองไม่เห็นฝั่ง ต้องมาเสียชีวิตลงด้วยความประมาทนะครับ ถ้าเรามองในทางธรรม ซากช้างตายที่ลอยไปตามกระแสน้ำนั้นนะครับก็ เปรียบเสมือนกามคุณห้ากามคุณก็คือโดยปุถุชนคนทั่วไป เราเห็นคุณของกาม เห็นคุณของรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ต่างๆ ที่เราพอใจ โดยลืมนึกไปว่า สิ่งใดที่ มีคุณอนันต์ สิ่งนั้นก็มีโทษมหันต์เช่นกันนะครับ กามคุณอารมณ์มันได้แก่รูปเสียงกลิ่นรส และสัมผัสที่น่าพอใจน่าปรารถนา นำพาให้เกิดความสุข เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ ปุถุชนคนธรรมดา มุ่งแสวงหา ครับสร้างครอบครัว เป็นผู้ครองเรือน นะครับแต่งงานแต่งการ ทำหน้าที่สร้างสรรค์นะครับมีลูกเลี้ยงดูกันไป ตามภาษาปุถุชนนะครับ โดยวิสัยของบุคคลทั่วไปก็ต้องการ เงินทองเข้าของทรัพย์สินต่างๆอาหารการกินที่อยู่อาศัย ก็แสวงหา ก็เป็นธรรมดาสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องมือ นะครับโดยเฉพาะทรัพย์สินเงินทองนะ มันเป็นเครื่องมือที่พาเราเข้าถึง รูปเสียงกลิ่นรส และสัมผัส ที่เราคิดเอาเองว่านั่นคือ ความสุขบำรุงบำเรอ ให้แก่ตัวเองนะครับ อันนี้ไม่นับวัตถุสิ่งของปรนเปรอ อันเป็นความสุขส่วนเกิน ที่มีอยู่อีกเยอะแยะมากมาย กามคุณห้านะครับรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ เพศภาวะสัญชาตญาณทางเพศต่างๆมันอยู่คู่กับชีวิตของมนุษย์มา เนิ่นนานไม่มีเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดนะครับ โดยเฉพาะมนุษย์ผู้เป็นปุถุชน ถ้าเปรียบเทียบแล้วมันก็เหมือนกับ อาหารที่จำเป็นกับชีวิตที่ต้องใช้อยู่เป็นประจำข้อควรระวังในเรื่องนี้ก็คือนะครับชีวิตปุถุชน คนมีครอบครัว ที่ยังไม่ได้ประพฤติปฏิบัติไม่ได้สนใจในเรื่องนี้นะครับ ต้องมีกามคุณเป็นอาหารของชีวิต รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์หล่อเลี้ยงชีวิต เราก็ไม่ควรที่จะไป หลงไหลได้ปลื้มจนเผลอสติ นะครับเราต้อง ตั้งสติแล้วก็นึกไว้เสมอว่า ชีวิตใครก็ช่างที่ผูกพัน อยู่กับกามคุณอารมณ์ ที่เราเกาะเกี่ยวยึดถือพัวพันมัวเมาหมกมุ่นสยบติดโดย ไม่เห็นความเป็นจริงแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับการใช้ชีวิตอยู่บนซากช้างตาย ที่ลอย ไกลออกจากฝั่งไปทุกทีทุกที แล้วเราก็ฝึกคิดให้เห็นด้านที่เป็นโทษของกามคุณเสียบ้างนะครับ ยินดีพอใจในความสุขเหล่านั้นแต่ พอประมาณ เราก็จะต้องไม่พบชะตากรรมเหมือนกับกาหลงซากตัวนั้นนะครับ บางทีวันเวลามัน พัดพาชีวิตเรามา ไกลมากๆนะครับกว่าจะ หันหาศีลหันหาธรรม หลงไหลอยู่ในลาภยศ สรรเสริญสุขรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ มันเป็นสุขเทียมๆนะครับสุขที่ต้อง อิงแอบอาศัย สุขที่ต้องอาศัยเหตุปัจจัย โดยเราลืมไปว่า รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ ที่น่าพอใจที่น่าปรารถนาเหล่านั้น ท้ายที่สุดแล้วมันก็ ล้มหายตายจากเราไป มันอยู่ภายใต้กฎเหล็ก ของโลกนี้คืออนิจจัง ทุกขังอนัตตาเปลี่ยนแปลง ไม่เที่ยง เจือไปด้วยทุกข์มีสุขน้อย นะครับ ความสุขกับครอบครัวความสุขกับลูกกับสามีภรรยา ความสุขกับสิ่งที่ได้มาเขาเรียกว่าเครื่องปลื้มนะครับในรถคันหนึ่ง ก็ปลื้มทีหนึ่งอพอสิ่งเหล่านั้น สูญเสียหรือพังไป เราก็แสวงหาใหม่ก็แสวงหาเหมือนเดิม และอีกเรื่องใหญ่ก็คือการพลัดพรากท้ายสุดสุดท้ายก็คือการตาย ไม่จากเป็นก็จากตายท้ายที่สุดก็ต้องจาก เราไม่ตายจากเขาเขาก็ตายจากเรา อันนี้ก็คือทุกข์หนัก ถ้าเราไม่เผื่อใจไม่ทำใจศึกษาธรรมะ เพื่อพัฒนาจิตวิญญาณ ให้เข้าถึงสัจธรรมความจริงเหล่านี้ไว้ซะบ้างนะครับ เราก็จะหลงติดอยู่ในกามคุณอารมณ์ เหมือนกับกา ที่หลง ในซากของช้างที่ตายที่เน่านะครับก็ก็เกาะกิน คิดว่าจะพึ่งได้ นะครับแต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว ซากช้างเหล่านั้นก็เน่าเปื่อยมีหนำซ้ำก็ถูกกระแสน้ำพัด ไกลออกจากฝั่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมองหาฝั่งไม่เจอ นะฮะจะกลับตัวกลับใจ บินกลับมาที่ฝั่ง ก็ไม่ได้อีกแล้ว จนท้ายที่สุดก็ต้อง หมดแรง แล้วก็ตกลงมาตายใน มหาสมุทรใหญ่นั่นเอง ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะครับถ้าเรามัวแต่ หลงโลกหลงทาง ใช้ชีวิตประมาทไปวันๆจนท้ายที่สุด กาลเวลามันพัดพาชีวิตไกลออกไป อายุก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับความเจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีตามมาอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดเราก็ก้าวไปใกล้ หลักประหารนั่นคือความตาย ทุกวินาทีนะครับทุกวินาทีไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหมือนเราไกลออกจากฝั่งจนเกินไป เมื่อคิดจะมาประพฤติปฏิบัติธรรม สร้างบุญสร้างกุศลสร้างหลัก ที่พึ่งที่ระลึกให้กับจิตใจอย่างแท้จริง บางทีมันไม่ทันเวลานะครับ เราจะไป ปฏิบัติธรรม เดินจงกรมนั่งสมาธิสวดมนต์ หรือว่าทำกิจกรรมใดๆในการพัฒนาจิตใจ มันก็ยากนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องด้วยกายกับใจ ร่างกายถ้าเสื่อมทรุดไปแล้วนะครับ มันก็ได้รับความทุกข์ทรมาน อีกแบบหนึ่ง ไปสวดมนต์ในวันที่เสียงไม่มี นะฮะ ไปเดินจงกรมวันที่ เรี่ยวแรงแข้งขาอ่อนล้าเดินไม่ไหว คิดอยากฟังธรรมในวันที่ สภาพของหูไม่ค่อยจะดี ได้ยินได้ฟังก็ไม่ค่อยชัดเจน อย่างเงี้ย มันเหมือนกับเอาภาชนะที่รั่ว ไปตักน้ำนะครับ มัน ได้ไม่สมบูรณ์ มันทำได้แต่ มันได้ไม่สมบูรณ์ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ เราก็ ต้องตายไปพร้อมกับความไม่รู้ ตายไปพร้อมกับความหลง นะครับ อันนี้ก็เป็น อุทาหรณ์เป็นอย่างดี ฉะนั้นแล้วข้อคิดที่เราระมัดระวังนะครับ เราต้องอยู่กับกามคุณ อยู่กับรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสอารมณ์ มันเป็นอารมณ์ของ โลก มันเป็นอาหารของชีวิตที่ปุถุชนคนทั่วไป ก็ผูกพันสัมพันธ์อยู่กันเป็นประจำทุกวัน แต่เราก็ต้องมีสตินะครับ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลง และเป็นทุกข์เป็นโทษได้ตลอดเวลา และมันจะพาเราออกห่างจากสัจจะความจริงไปเรื่อย หมายถึงว่าจิตใจของเราก็จะห่างจากบุญกุศลไปเรื่อยนะครับ เหมือนกับซากช้างตาย ตอนแรกๆก็ ตายอยู่ที่ชายฝั่ง สุดท้ายแล้วก็ถูกกระแสน้ำ พัดซากนั้นลอยไกลออกไปทุกทีทุกที และที่ติดไปกับซากนั้นก็คือ กา ที่ลงมาอยู่มากินบน ซากช้างนั้นด้วยความลุ่มหลง โดยไม่คิดว่าจะเป็นทุกข์เป็นโทษ เป็นพิษภัยต่อตัวเองนะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องฝึกคิดให้เห็นด้านที่เป็นโทษ ของกามคุณเอาไว้บ้างก็จะดี นะครับ พอใจยินดีในความสุขเหล่านั้นตามสมควรตามพอประมาณ เราจึงจะไม่ต้องพบชะตากรรม เหมือนกับกาหลงซากตัวนั้นนะครับ